สวัสดี สมาชิก FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดจะมาลงแนวทาง หวยนิเคอิเช้า ของวันที่ 30 สิงหาคมพี่น้อง ก็ลงไว้เป็นแนวทาง แต่ถูกอกถูกใจก็จังตาม แต่ชอบก็จังตามพี่น้องแต่บ่ชอบก็ผ่าน ก็ลงไว้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับสมาชิก ผู้ที่ติดตาม เด็กก็มีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้าง บางหุ้นอาจจะเดินบางหุ้นอาจจะบ่เดินพี่น้อง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง สำหรับ ผล หวยหุ้นนิเคอิเช้า วันที่ 29 สิงหาคม ผลก็ออก 16870 พี่น้องหลุดพี่น้อง เมื่อนี้หลุด สายวิ่งสายหลุด สายวิ่งสายรูด ก็หลุดบ่เข้าเอาเจาะก็บ่เข้า ก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกหลายๆสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเบิ่ง ของวันที่ 30 สิงหาคมพี่น้องก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง แนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่ 30 สิงหาคมพี่น้อง แนวทางถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่านพี่น้อง ก็จะมี 59มี50 51 52สายวิ่งสายรูด เด่น5รอง4พี่น้อง ถ้าบ่ชอบตัวเด่น ก็เหมือนเดิม เอาตัวรองไปจับ ก็จะได้49 40 41 42กับประมาณนี้พี่น้อง ก็ติดเบิ้ลไว้กันเบิ้ลพี่น้องกันเบิ้ล ส่วนชุดเด่น เด่นชุดเด่นชุดเน้น ชุดเด่นชุดเน้น แอดก็จะเน้นไปชุดนี้พี่น้อง ชุดเน้น นี่คือชุดเน้นพี่น้อง นี่ชุดเน้น อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่ 30 สิงหาคมพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางกันสุขๆมันมานทุกคนครับ